สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันศุกร์วันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม ปี 2566 วันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือ วันที่ 9 วันที่ 10 ธันวาคมนี้จะมีการประกวดพระที่เดอะ paseo นะครับ ซึ่งอยู่ที่ติดกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ แถว กาญจนาภิเษกนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องสามารถไปในงานประกวดนี้ไปชมการประกวดนี้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันผมเองก็นำพระทองคำทั้งหมดนี้ จะไปโชว์ในงานนะครับ การที่ผมเอาไปโชว์ประกวดในงานนี้ก็เพื่อจะมา ตบหน้าพวกเซียนกำมะลอที่ ไม่เคยเห็นแล้วก็ทำตัวเป็น แหมทำตัวเป็นเซียน กำมะลอนี้เที่ยวบอกว่าไม่มีมึงไม่มีแต่กูมีนะไม่ใช่ว่า เอ็งไม่เคยเห็นแล้วก็เที่ยวไปว่าคุณหรือไม่มีเขามีเขาต้องบอกมึงไหมหลวงพ่อสร้างต้องบอกพ่อมึงเปล่าก็ไม่ได้ต้องบอกนะแล้วมึงมีปัญญาเห็นเหรอมึงก็ไม่มีปัญญาเห็นเพราะบางพระบางองค์นี้อายุตั้งเกือบ100 ปี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ท่านชมนะครับก็จะชมตั้งแต่ตรงที่เริ่มต้นที่พระปิตานะครับปู่ไข่ วัดเชเลนเริ่มต้นนะครับผมจะให้ดูนะครับพระปิตาหลวงปู่ไข่วัดเชเลนผมเชื่อว่า น้อยคนที่จะเห็นของจริงนะครับ นี่เป็นทองคำนะครับ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชเลนปี 2472นะครับ ปิดตานะครับ แล้วนอกจากปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชเลนนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยชุดเบญจภาคีเหรียญซึ่งผมก็เอาเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชเลนมาโชว์ท่านนะครับว่าของแท้เป็นยังไงกับเซียนกำมะลอที่เล่นกันอยู่เป็นของเก๊มันเป็นไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับปู่ไข่นี่ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าปู่ไข่นี้1เป็นห่วงเชื่อมอันดับแรก2ยันท่านแขนขวาของท่านนี้ ยันนี้จะต้องไม่ติดนะครับ จะต้องมีเว้นช่องนะครับไอ้ที่ติดกันนั้นคือปี 2515 เอามาถอดพิมพ์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของเก๊นะครับ แล้วก็3นะครับสังกติต้องไม่ปิ้นนะครับจะไม่ปิ้นไม่แตกนะครับ3ข้างหลังก็คือยันของหลวงพ่อจานนี้จะเป็นลายมือเดียวเลยนะครับ ถ้าคุณ ได้เห็นรอยจานแล้วท่านจะไม่โดนหลอกอีกนะครับ เอาละเหรียญต่อไปนะครับเราจะดูเหรียญปู่ไข่นะครับ2472นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมเชื่อว่าแฟนๆพระเครื่องที่จะเห็นของแท้น่าจะยังไม่ค่อยจะเห็นนะครับนี่แหละไปอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญ นะครับคนอื่นไม่สามารถเอามาเป็น องค์กลางได้แต่ของผมมีผมก็สามารถเอามาเป็นองค์กลางได้ นะครับคุณดูความพระแท้ๆที่ความสวยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู ด้านรอยจานข้างหลังข้างหน้านี้เราต้องเป็นห่วงเชื่อมนะครับห่วงต้องเป็นห่วงเชื่อม2นะครับ ยันต้องไม่ติดแขน3สังกติต้องไม่ปิ้น4ยันข้างหลังต้องคมชัดนะครับ แล้วเส้นเล็กๆนะครับถ้าคุณจำรอยจานนี้ ได้คุณจะไม่โดนหลอกเพราะว่าไม่สามารถก๊อปปี้ได้นะครับ นี่คือหลวงปู่ไข่วัดเชนเลน2472นะครับ พวกเซียนกำมะลอที่ไม่เคยเห็นแม่ ให้เบิ่งตาดูซะจะได้ไม่โง่อีกต่อไปนะครับสำหรับองค์ที่2นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาต2469นะครับของแท้ๆแฟนๆพระเครื่องดูให้ชัดเจนนะครับอันดับแรก ตาต้องเป็นเม็ดนะครับไอ้ที่เราเห็นในท้องตลาดนี่ล้วนแล้วแต่ตาโบทั้งนั้นนะครับจะไม่มีเม็ดนะครับ คุณดูให้ดีนะครับว่าเม็ดเล็กๆคมกริบเลยจะเป็นเม็ดเล็กๆ2เม็ดนะครับ คมมากนะครับ แล้วด้านหลังเดี๋ยวเราจะดูนะครับด้านหลังนี้ขอไข่บอใบไม้เนื่องจากเวลาเขาแกะแม่พิมพ์แกะ เส้นแล้วพาดก็เลยทำให้มี2เส้นนี้ทะลุขึ้นมานะครับ แล้วที่เราเห็นทั่วไปจะเห็นจางๆอยู่แค่บอใบไม้ขอไข่จะไม่เจอนะครับ พวกนี้สำหรับผมไม่เล่นนะครับถ้าเล่นต้องเล่นแบบนี้แล้วท่านเห็นแบบนี้ท่านจะได้เหรียญที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คือต้องมีตำหนิหลายตำหนินี้คือดูง่ายที่สุดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องดูเยอะหยิบขึ้นมาปุ๊บมองทีเดียวรู้เลย1ตาต้องเป็นเม็ด2ข้างหลังขึ้นมาขอไข่บอใบไม้ต้องมีเส้นที่แตกออกไปนะครับทะลุขึ้นไป นี่คือ2469นะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ องค์ที่3ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับยันสีนะครับ ชุดนี้จะอยู่ในชุดเบญจภาคีของผมเองนะครับชุดนี้ผมสั่งตามตลับเพชรทั้งหมดนี้อยู่ในเซตเดียวกันทั้งหมด ก็คือให้เป็นชุดเบญจภาคีเหรียญท่านที่สนใจสามารถไปซื้อดูในงานแล้วถ้าคุณชอบสามารถซื้อแล้วส่งประกวดได้เลยนะครับแต่ถ้ากรรมการไม่รับคุณคืนผมได้ นะครับ นี่คือ ปู่เอี่ยมนะครับ2467นะครับยัน4นะครับ ส่วนอีกเหรียญนี้ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่สุขวัดประคองมาขามเท่า2466นะครับคุณจะดูซิว่าสวยขนาดไหน นะครับ เหรียญทั้งหมดนี้ผมต้องใช้จำนวนเหรียญที่มากแล้วมาคัด หน้าเหรียญสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ บางอย่างต้องมี10กว่าองค์ถึงจะคัดได้องค์หนึ่งที่หมายถึงว่าหน้าสีทั้งหมด5องค์ต้องหน้าเดียวกันหมด นะครับนี่คือ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมาขามเท่า2466นะครับ แล้วส่วนอีกเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม2484นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าพระสวยจะเป็นยังไงกับคุณที่คุณไปเห็นกับพวก เซียนกำมะลอ จะมีสวยแบบนี้หรือเปล่านะครับเหรียญต่อไปจะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ ถ้าจะดูของสวยแล้วก็ดูที่เหรียญง่ายๆคุณต้องดูจากเหรียญทองคำนะครับเพราะเหรียญทองคำ เป็นเนื้อโลหะนิ่ม นะครับแล้วก็ปั๊มบล็อกแรกๆเพราะฉะนั้นตำหนิติเตียนทุกอย่างจะคมชัดนะครับ ส่วนที่เราไปดูทองแดงทองแดงพวกนี้บางทีมันก็เก๊มั่งอะไรมั่งนะครับแล้วก็ไม่สวยไม่คมนะครับ ส่วนอีกเหรียญต่อไปนี้จะถือเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ ก็ว่าได้นะครับ ก็คือหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ผมจะโชว์นี่คือหลวงปู่โต๊ะปี 2510 รุ่นแรกนะครับ ซึ่ง ทางหลวงปู่โต๊ะนี้ทำให้กับยมอุปถากโดยเฉพาะนะครับมีการตอกโค้ดนะครับ ของผมนี้ เหรียญที่โชว์นี้คือมีถึง15โค้ด ผมมีจาก1โค้ดถึง16โค้ดแต่ผมเอา15โค้ดมาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะดูตำหนิดูจากนั้นได้นะครับขยายใหญ่รูปใหญ่ให้ท่านแฟนๆพระเครื่องชม แล้วจำได้ไหมที่โค้ดอยู่ตรงไหนชี้ได้ไหม ท่านลองค่อยๆดูนะครับว่ามี เดี๋ยวนะครับ ผมจะชี้ให้ท่านดูนะครับ จากข้างล่างสุดนะครับข้างล่างสุดนี้1โค้ดนะครับ1โค้ดแล้วก็ถอยไปนี้ก็จะเป็น2โค้ด3โค้ด4โค้ด4โค้ดนะครับแล้วก็เลข1เป็น5ในโบนี่6ขวาโบ7นะครับแล้วก็8 9 10นะครับมา10นี่คือ10อยู่ตรงนี้นะครับ10แล้วขึ้นมา11นะครับ12 13 14 15นะครับ ที่สังกตินี้คือ15โค้ดนะครับ ท่านขยายใหญ่ก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือ หลวงปู่นี่ทำให้กับโยมอุปถัก เท่านั้นนะครับ ผมมีตั้งแต่1โค้ดถึง16โค้ดนะครับแต่ว่าผมวันนี้ผมหยิบเอา15โค้ดมาโชว์ท่านนะครับไอ้ที่บอกสายตรงสายเติงต้องถามว่าให้เบิ่งตาให้ไปดูว่าเคยเห็นหรือเปล่าแล้วมันมีไหมพวกนี้ไม่มีละครับขี้คุยทั้งนั้นไอ้ที่บอกรุ่นแรกบอกว่ามี17เหรียญมึงจะเอาเท่าไหร่ ผมมีไม่น้อยกว่า30กว่าเหรียญตั้งแต่1โค้ดยันถึง16โค้ด รวมแล้วมีมากกว่านั้นแล้วยังอยู่คนอื่นอีกเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งการสร้างก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีระบุชัดเจนวันนี้มีจอดของวันจอง แต่วันต่อมาอีกอาทิตย์2อาทิตย์มาจองเพิ่มอีก1ก็ไม่ได้ระบุละเพราะฉะนั้นการที่ว่าเท่านู้นเท่านี้ล้วนแล้วแต่สันติฐานหรือล้วนแล้วแต่อุปโลกทั้งนั้น นะครับเหรียญต่อไปนะครับก็ยังเป็นปู่โต๊ะนะครับพัดยศปี 2519 18นะครับ พัดยศนะครับ 2518 นะครับ งานนี้นะครับงานประกวดงานนี้ผมจะเอาพระชุดนี้ทั้งหมดไปโชว์นะครับ ทั้งไปโชว์ไปส่งประกวดนะแฟนๆพระเครื่องมาดูแล้วชอบหรือจะซื้อหรือจะเช่าแบ่งปันเสร็จแล้วคุณส่งประกวดเลยผมการันตีว่าถ้ากรรมการไม่รับหรือบอกเก๊คุณคืนผมได้เลยนะครับ คุณก็เคยเห็นผมที่โชว์มาแล้วนะใบประกวดเมื่อ 6-7 ปีก่อนผมเดินสายประกวด ทั้งหมดรวมๆแล้วใบผมมีไม่น้อยกว่า 700-800 ใบนะครับ ช่างเป็นกิโล13 กิโลนะครับ ที่ผมเที่ยวที่แล้วผมไลฟ์ผมก็โชว์ให้ท่านชมนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นคนเดียวนะครับเล่นแบบสากลเลยแต่เพียงแต่พวกเซียนกำมะลอไม่เคยเห็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็เหรียญต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดีย มีบางคนที่บอกว่าเป็นสายตรงแต่แม่งมันยังไม่รู้เลยว่ามีเหรียญแบบนี้แล้วพวกนี้มันจะเป็นเซียน ได้ยังไงได้แต่แค่เป็นแค่เซียนกำมะลอเท่านั้นหลอกลวงชาวบ้านเขา นะครับโดยเฉพาะสมาคมอุปโลกนี้ผมเคยพูดอยู่ตลอดว่าท่านอย่าไปประกวดเขาที่เขานะครับเขาไม่มีความรู้อะไรเลย นะครับประวัติต่างๆเขาก็ไม่รู้ นะกรรมการก็เอามาจากพวกพ่อค้าพระหรือพวกที่เด็กเช็ดตู้หรืออะไรมา ไม่เคยเห็นก็บอกไม่มี เมื่อ2 วันก่อนผมให้เด็ก ที่ดูแล้วเซ่อเซ่อซ่าซ่าหน่อยผมให้มันลองเดินไปดู เอาเหรียญทองคำให้มันติดไปเหรียญหนึ่ง ปรากฏว่ามันยังไม่รู้ว่าเหรียญทองคำเลยบอกว่าเป็นเหรียญทองเหลืองทั้งที่เราบอกเขาว่าเด็กบอกว่าเป็นเหรียญทองคำมันบอกเฮ้ยไม่มีแม่เป็นเหรียญทองเหลืองตายหาแล้วแค่นี้มึงยังไม่มีความรู้เลยแล้วมึงจะไปค้าขายอะไรทุกวันนี้ที่มึงขายเขาคือหลอกเขาไม่ได้ขายเขา แล้วอีกอย่างนะครับสมาคมกำมะลอนี้ เป็นตัวบิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วก็ทำพระเก๊ขาย นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวใหญ่บนสมาคมนี้ร่วมกับเม้งหัดใหญ่ นะครับปัจจุบันก็เป็นผู้วายชนไปแล้วนะครับ สร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97เก๊ เสร็จแล้ว ก็ไปตีของ ปู่ทวดเนื้อว่านของ ชาวใต้เขาตีเป็นเก๊หมดแล้วมันก็เอาพระเก๊ของมันมาติดรางวัล เพราะฉะนั้น ไอ้สมาคมกำมะลอนี้ไม่สามารถที่จะประกวดพระถึงทางหัดใหญ่ทางโน้นนะครับ ไปไม่ถึงนะครับเพราะกลัวโดนกระทืบนะครับแล้วยังยกกำง่ายกว่านี้อีกอย่างก็คือขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล พวกครับกำมะลอทั้งนั้นไม่มีความรู้คนที่ถูกหลอกก็คือเซียนกำมะลอบนห้างนี้ทั้งนั้น นะครับแม่ซื้อของเก๊เขาอุเผาจากเชียงใหม่ลงมาพวกนี้ดูไม่เป็นแม่ซื้อราคาองค์ละ 400,000 แม่ตีเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล ปรากฏว่าเปียกปากน้ำ ต้องขออนุญาตที่เอ่ยถึงเปียกปากน้ำเอามาแจกฟรี นะครับปัจจุบันจาก 400,000 ปัจจุบันเหลือ 400 ยังไม่มีคนซื้อแล้วดูว่าคุณคิดว่ามันเป็นหรือเปล่ามันไม่เป็นทุกอย่างมันไม่เป็นเพราะฉะนั้นพวกท่านอย่าไปโดยประกวดกับเขาโดยเด็ดขาดนะครับมันไม่มีความรู้ แล้วบิดเบือนประวัติศาสตร์ของเมืองไทยพวกพระเครื่องนี้บิดเบือนหมดองค์ต่อไปนี้นะครับจะเป็นปกมะขามหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงพูดกับท่านตลอดอย่าเอาเงินไปให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเอาพระไปเป็นไม้ประดับเสร็จแล้วมันก็เอาพระเก๊ของมันไปติดรางวัล มันไม่สามารถบอกคุณว่าเก๊ๆยังไงแท้ๆยังไงมาอธิบายให้คุณฟังไม่ได้หรอก มันอาศัยว่ามันจดทะเบียนก่อน กว่านี้เท่านั้นเอง แล้วเล่นมาเปิดตัวมาก่อนมันก็เลยนั่นไปจริงๆมันไม่มีความรู้เลยสักกันนิดนึงปัจจุบันคนตื่นหมดแล้วเพราะวิทยาศาสตร์สามารถเช็คได้ มีมวลสารอะไรสามารถเช็คได้หมดโดยเฉพาะเหรียญอะไรพวกนี้ถ้าหากว่าคนรู้จักโลหะศาสตร์จะต้องรู้ว่าเหรียญนี้ทำอยู่ในยุคไหน นะครับเพราะเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกนสามารถเช็คออกมาได้นะครับ เมื่อก่อนผมเอามาใช้คนก็บอกว่าจะไปส่งอะไรแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นแม่ผมบอกแล้วถ้าเรียนแบบผมเป็นหมานะปรากฏว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้หมานี่เต็มไปหมด นะครับ แล้ววันนี้ที่ผมจะพูดถึงเอาละ ปกมาขามเสร็จทีนี้ผมจะมาตบหน้าเซียนกำมะลอคนหนึ่งนะครับ ที่แม่งไม่มีความรู้แต่เสือกเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ นะเที่ยวแม่งหลอกลวงเขานะบอกว่าหลวงปู่สมเด็จ ปู่ทวด เหรียญเลื่อนไม่มีกระไหลทองมึงจะเอากี่เหรียญ นะไม่มีได้ยังไงมีตั้งเยอะแยะทองคำก็มีแล้วจะไม่มีกระไหลได้ยังไงนะมึงไม่มีความรู้เสือกอวดอุตริ นะครับทีนี้เราจะมาคุยถึงนะครับเขาก็บอกหลวงพ่อเงินถ้าคุณแฟนๆพระเครื่องดูคลิปหนึ่งที่เขาพูดถึง จอบเล็กที่เขาพูดถึงว่า ถ้าเป็นทองเหลืองเป็นทองเหลืองถ้าทองคำเกพ่อมึงแด่เนี่ยวันนี้ก็ทองคำมานะแล้วก็ จะพูดประวัติให้ฟังด้วย เราพูดถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านเป็นถึง ลูกพระเจ้าแผ่นดินของรัชกาลที่5จะไม่มีทองคำได้ยังไง นะ กรมหลวงชุมพรเป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่สุขเสร็จแล้วหลวงปู่สุขก็แนะนำไปเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อเงินอีกทีแล้วคุณจะบอกว่าไม่มีทองคำได้ยังไงบ้านเราสุวรรณภูมิทำไมเรียกสุวรรณภูมิเพราะเรามีแร่ทองคำถึง3สาย มึงจะบอกไม่มีได้มึงไม่มีไม่ใช่แปลว่าคนอื่นต้องไม่มีด้วย มึงนี่แม่งมันไม่มีความรู้มึงอะทำพระเก๊มาตลอด มึงไม่มีอะไรมึงตอแหลเก่งอย่างเดียวนะครับนี่องค์แรกที่โชว์นี้คือ พิมพ์นิยมนะครับต่อไปจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ แล้วชุดนี้ผมจะไปส่งประกวดในวันอาทิตย์ที่10นี้ แล้วเรามาดูกันว่า ทองคำมีหรือไม่ดูกรรมการคนเป็นร้อยคนเขาจะพูดว่าไง นะครับแต่แฟนๆพระเครื่องถ้าสนใจนะครับ สามารถมาติดต่อ ที่ผมได้นะครับแบ่งปันกันได้หรือถ้าเงินพอไม่พอสามารถผ่อนส่งได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับมึงบอกไม่มีกูจะมีให้มึงดูว่ากูมีไหม นะมึงรู้จะอายเขามั่งไอ้สิ่งที่มึงพูดมานี่ล้วนแล้วแต่ตบปากตัวเองทั้งนั้น กูโชว์หลวงปู่ไข่ทองคำมึงบอกว่าลูกน้องมึงเป็นคนมาขายกูกูสั่งมึง50เหรียญมึงก็ไม่มีปัญญาให้กู นะ มึงนี่แม่งตอแหลเก่งอย่างเดียว ความเป็นจริงนี่มึงไม่มีเลย หลอกเขาได้หลอกเขาเอา ผมในบางครั้งสงสารพวกเศรษฐีหน้าโง่นะที่โดนพวกมึงหลอก ปั้นน้ำเป็นตัวแล้วก็เหยียบตีนกันทั้งหมด นะเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับจอบเล็กนะครับ เนี่ย เสียงกำมารอมึงดูซะมึงบอกไม่มีไปตบปากตัวเองซะ บอกไม่มี ไม่มีมึงไม่มีคือตัวมึงอะไม่มีแต่คนอื่นอะมี มึงเกิดทันท่านหรือเปล่า หลวงพ่อเงินนี่100 กว่าปีมาแล้ว มึงเกิดทันท่านหรือเปล่า มึงเกิดทันไม่ทันแต่แม่งเสือกบอกไม่มีมึงทำตัวเป็นนกรู้ไปหมดมึงอะทำพระเก๊เก่งเท่านั้นเองมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วทีนี้เหรียญต่อไปนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ เรียกว่าหายาก แล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวบอกว่าพระไม่มีการสร้างมึงจะเอากี่เหรียญนะไอ้พวกทั้งหลายเนี่ย กูเล่นคนเดียวเหรอกูแม่งประกวดมาล้วนแล้วแต่ประกวดมา ไม่น้อยกว่า 700-800 ใบที่รับรางวัลมานะครับช่างเป็นน้ำหนัก10 กว่าโลนะครับใบประกวด มึงไม่มีแต่กูมีมึงอ่ะความรู้มีเท่าหางอึ่งอย่าสะเออออกมาวิจารณ์อายเขา เนี่ยเที่ยวนี้กูจะไป ประกวดแล้วติดรางวัลแล้วจะมาตบหน้าพวกมึง นะพวกที่ไม่รู้ไม่จริงแล้วเสือกสะเออออกมาทำตัวจะได้ให้มุดแผ่นดินหนีนะ เนี่ยหลวงพ่อเพชรนะครับที่หายากหาเย็นนะครับแห่งสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งวัดนี้อยู่กลางน้ำนะครับรถไปไม่ถึงนะครับ ผมมีเหรียญทองคำไม่ต่ำจาก10 กว่าเหรียญ สวยๆทั้งนั้นด้วยแล้วคนผมรู้กระทั่งว่าใครเป็นคนทำถวายวัด ก็คือนัก บรรพบุรุษของ นักการเมืองใหญ่ของสุราษฎร์ ที่ทำ นะครับ ถวายวัดนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ2466ปู่สุขเป็นปลุกเสกนะครับ แต่กี้ที่ผมพูดถึงหลวงพ่อเพชร ทุกเหรียญผมจะส่งอย่างละหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าผมต้องการรางวัลคือที่หนึ่ง ผมไม่ต้องการมี 2-3 องค์แล้วเป็นของตัวเองต้องมาติด1 2 3ก็คือพระตัวเองอีกผมต้องการเอาพระผมติดที่หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้ามีใครมีสวยกว่าก็ช่วยไม่ได้ ถ้าไม่มีผมก็จะเอาหนึ่งนะครับ แฟนๆพระเครื่องสามารถไปดูได้ในวันที่9วันที่10นะครับผมมีโชว์ให้ก่อนที่ประกวดนะครับถ้าท่านซื้อผมให้ท่านส่งประกวดถ้าประกวดไม่ผ่านผมรับคืนนะครับ คุณสบายใจได้ไม่ต้องไปฟังคนต้มตุ๋นยังไงทั้งสิ้นนะครับ ของผมมันแฟร์ๆทำแบบตรงไปตรงมานะครับคุณซื้อเสร็จคุณส่งประกวดเลย จะใช้ชื่อคุณคุณก็ส่งประกวดไปเลยถ้าหากว่ากรรมการบอกเก๊คุณคืนผมเลย นะครับเหรียญต่อไปนะครับ ก็คือพิมพ์รัศมีนะครับของปู่สุขนะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วประกวดที่ เซ็นทรัลบางนานะครับผมกวาดรางวัลที่1ทั้งหมดนะครับ แล้วก่อนกว่านั้นอีกงานหนึ่งผมก็กวาดรางวัลที่1หมดผมยังไม่เคยได้รางวัลอื่นนะที่ลงไปประกวดอีก2เที่ยว เพราะว่า บางคนกำมะลอพวกนี้เข้าใจว่าผมเล่นมาผมพระผมเล่นคนเดียวผมไม่เคยประกวดไม่เคยอะไรผมมาประกวดจนผมเบื่อแล้วผมไปเมื่อไหร่ผมก็เอาโกยรางวัลกลับมาผมเบื่อแล้วผมถึงไม่ประกวด แต่พอมาพูดอย่างนี้ผมเลยประกวดเพื่อมาตบหน้าพวกที่ ปัญญาอ่อนนี้ทั้งหลายนะครับ คุณดูได้ว่าพระผมสวยแค่ไหน แล้วถ้าพระไม่ดังผมก็ไม่เล่นพระใหม่ผมก็ยิ่งไม่เล่นใหญ่ นะครับแฟนๆพระเครื่องฟังไว้นะครับ พวกเซียนสร้างพระใหม่นี่คุณอย่าไปเล่นนะครับพวกมันปั่นขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็ขาดทุนออก นะเพราะฉะนั้นคุณเล่นนี้คุณซื้อพระเล่นก็เล่นพระเก่าที่มีคุณค่านะครับ ต้องเป็นพระหลักนะครับไอ้พระที่เซียนปั่นขึ้นมาแล้วคุณอย่าไปเชื่อเขาเขาบอกว่าเอาพระเหรียญเก่าอะไรทั้งหมดลงไปผสมคุณเห็นไตรเทพลงหรือเปล่าแม่งพระเก๊เอาพระเก๊ลงไปหลอมบอกว่าเป็นมวลสารแม่งเอาของเก๊ไปลงไปหลอมให้ดูแล้วก็มีคนโง่ที่ดานไปจองพวกนี้ คุณไปเชื่อเขา นะครับตรงๆแบบผมไม่มีนะครับ เอาเหรียญต่อไปนะครับจะเป็นหลวงพ่อผมวัดช่องแคนะครับรุ่นแรกนะครับว่าสวยขนาดไหน เที่ยวที่แล้ว ผมส่งปู่โต๊ะนะไอ้ปู่ทวดนะครับผมติดแชมป์ปู่ทวดได้โล่ปู่ทวด เพราะว่าผมปู่ทวดติดรางวัลมากที่สุดทั้งหมดเป็นรางวัลที่1หมดผมเลยได้แชมป์ปู่ทวดมานะครับ แฟนๆพระเครื่องเราไปพิสูจน์กันวันที่10นี้ดูว่า ผมตอแหลหรือว่าไอเซียนพวกกำมะลอขององค์กรสมาคมกำมะลอนี้ตอแหล นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ เอาละเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดผมก็เป็นคนมาเปิดประวัติศาสตร์นะพวกกำมะลอทั้งหลายแม้ 2,500 หัวโตไม่มีการสร้างมึงจะเอากี่เหรียญ เหรียญที่อยู่กับลูกศิษย์อาจารย์ทิมของหลวงหน่วยที่คอผมก็เป็นคนเช่ามานะครับลงยาสีแดง ที่เมื่อเที่ยวที่แล้วผม เปิดรูปให้ดูนะครับวันนี้ที่ผมโชว์เหรียญนี้ผมได้จากเฮียดมนะครับเฮียดมเสาชิงช้านะครับ คุณอุดมกังวานสราพรนะครับอดีตเซียนพระใหญ่แห่งวงการพระเครื่องถือเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของท่านนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้วายชนนะครับ ผมมีอีกตั้งเยอะที่ผมเช่าจากเขามาแต่วันนี้ผมโชว์ท่านได้เหรียญเดียวเอาเหรียญหัวโต นะครับ และไอ้พวกที่เสียงกันมารอไม่มีไม่มีมึงเอากี่เหรียญมึงไม่มี โธ่พวกนี้ทุเรศไม่มีความรู้ นะครับเหรียญที่2นะครับหน้าหลังเสร็จแล้วเหรียญที่2ก็จะเป็นรุ่น2ปี 2502 นะครับไข่ปลาเล็กไข่ปลาใหญ่นะครับ แฟนๆพระเครื่องฟังไว้นะครับทั้งหมดนี้ผมต้องการรางวัลที่1นะครับแต่ถ้าเป็นรางวัลมีคนสวยกว่าก็ช่วยไม่ได้ผมรับได้นะครับ แต่ผมตั้งใจส่งอย่างละองค์ก็เพื่อต้องการรางวัลที่1นะถ้าสวยสู้เขาไม่ได้ผมก็รับสภาพได้นะครับ แต่ผมจะไม่ส่งซ้ำเพื่อไปเบียดกันตัวเองด้วยเบียดกันเองผมไม่ทำ นะครับ นี่คือเหรียญต่อไปจะเป็นรุ่นที่3นะครับรุ่นที่3จะเป็น 2504 นะครับ ซึ่งมันจะมีหลายแม่พิมพ์นั้นด้วยกันนะครับด้านหน้าเนี่ยครับ พอปั๊มเราสึกเสียก็เปลี่ยนหน้าใหม่นะครับปั๊มเราสึกเสียก็เปลี่ยนหน้าใหม่นะครับเพราะรุ่น3นี่ทำเยอะมากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3นะครับ ปี 2504 นะครับ สำหรับพุทธซ้อนเป็นปี 2509 กับปี 2511 นะครับซึ่งเป็น 11 นี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่อาจารย์ทิมสร้างเพราะหลังจากนั้นปี 2512 อาจารย์ทิมก็มรณภาพนะครับด้วยมะเร็งในหลอดอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเก็บผมจะเก็บแค่ 09 เท่านั้นนะครับ ผมมีทั้งพุทธซ้อนใหญ่พุทธซ้อนเล็กนะครับ ประวัติอาจารย์ทิมท่านสามารถซื้อได้ที่หนังสือที่ผมนะครับ เพราะว่า ผมได้จากการพระราชหนังสือพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ทิมนะครับของหนังสือของวัดเพียงเล่มเดียวปี 2518 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเอาจากหนังสือพระราชทานเพลิงศพมาตีพิมพ์นะครับทุกอย่างไม่มีบิดเบือนหรือไม่ได้เพิ่มเติมตัวหนังสือ ชีวประวัติรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความที่มหัศจรรย์ของทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับการห้อยปู่ทวดจะมีอยู่ในรายนี้นะครับ490 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปจะเป็น 2509 ผู้ซ้อนใหญ่ผู้ซ้อนเล็กนะครับ ผมจะเล่นเพียงปีนี้เท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์คนอื่นสร้างผมจะไม่เล่นผมจะเล่นเฉพาะต้นฉบับ ผมใช้คำว่าผมเล่นเฉพาะต้นฉบับนะ เพราะว่าอาจารย์ถ้ามีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ของตัวอาจารย์เองจะต้องไม่ซ้ำ นะครับก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ผมจะพูดถึงท่านสามารถสั่งซื้อมาได้นะครับหนังสือเล่มนี้490 บาทพร้อมค่าส่ง นะท่านสามารถซื้อได้จากที่ศูนย์พระรัชดานะครับ490 บาท พร้อมค่าส่งนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับแล้วต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ศูนย์พระรัชดาถือเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในวงการพระเครื่อง จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ประวัติเลยทุกอย่างจะอยู่ข้างในนะครับแล้วถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับท่านจะสามารถเลือกที่ท่านต้องดูอะไรต้องการดูอะไรนะครับ แล้วเราจะมาดูอย่างนี้นะครับยอดของคนดูนะครับ วันนี้มีคนดูไปแล้ว449ท่านนะครับเมื่อวานนี้มีคนดูทั้งหมด619คืนนี้จะต้องถึงเที่ยงคืนก็จะมียอดของวันนี้นะครับณตอนนี้มี449เมื่อวานนี้619ทั้งหมด รวมแล้วที่ ท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วในเว็บไซต์ผม 824,975 ท่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ตกยุคท่านต้องเข้ามาชมนะครับเพราะมีมากมายก่ายกองแล้วท่านสามารถขยายรูปภาพผมยกตัวอย่างนะครับผมจะให้ท่านดูรูปภาพหนึ่งนะครับ อย่างปู่โต๊ะนี้ท่านกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใช่ป่ะ ปู่โต๊ะ เสร็จแล้วท่านสามารถขี้ใหญ่ขึ้นมาได้ของเราจะไม่แตกนะครับ แล้วก็ถ้าเอา สามารถขี้เข้ามาได้แล้วก็ดูด้านหลังได้หมดทั้งหมดนะครับจะไม่มีแตกนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอเชิญแฟนๆพระเครื่อง ไปเที่ยวงานประกวดพระที่เดอะ paseo นะครับ เราเจอกันณเสาร์อาทิตย์หน้า นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ